สำบายดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้น้องฝนจะพามาชมบรรยากาศตอนแลงๆจ้า
ส้มอิหยัง
ชมดอกไม้ในสวนจ้ะ
สบายดีพี่น้องบ่สุขทุกคนบ่ส่งสุบอนนะจ๊ะเด้อมื้อนี้แพรวาไปเบิ่งน้องน้องผมบ่สิพาไปเบิ่งอีหยังจ้ะ อ่ะ
นี่จ้ะว่าผมน้ำดกดก
ไปซะ เบิ่งดอกไม้งามๆพุ่นติ เบิ่งพ่อใหญ่เฮ็ดหยัง เบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดหยังดู ไหนจะอะไรกินหากมันอะไร ไหนต้นไหน ถอนทิ้งเนี่ยนะเอามันคือออกดอกงามอยู่
มันงามเลยมันเน่าโคนเน่าหมด
มันผลหนาบหรือวะ
มันใจรถแค่คนอะไร
มันจะได้อะไรจะได้มันนานอืม
ว่ามันผลหนาบหรือเปล่า เอามันก็เป็นอยู่เด้เถ่าแต่ขึ้นไปดึงมันถิ่ม
ก็ดูเอาดูก็ได้มันเน่าหมดเลยหนอนออกดีดีแบบนี้นี่
โอ้ เออว่ะเน่าเบิดพี่น้องเอ้ย เน่าเบิดส่วนสุบเน่า ไป บักหน้าค่ะบักหน้ามีกระปิดกระปอยพี่น้องจ้ะเพราะว่าอัน ปีนี้บ่ดกเลยจ้ะ บ่คือสุปีไป เบิ่งพวกดอกเหลืองๆงามๆ
ดอกคูณงามงาม
ไปที่ละน้ำหนาที่ละ
นี่จ้ะดอกไม้
เบิ่งหม่องหนึงก็ไปสี่ไปหม่องหนึงเนาะโอ้ย หลอกสงกรานต์เด้อพี่น้องจ้ะหลอกคูดงามๆงามบ่เด้ เป็นท่าผู้กระทงให้ทงหน้าเด้อพี่น้องจ้ะ งามค่ะอีดีจ้ะ ดอกคูณสวยงามมาก มึงดิมึงดิ ไปไปเบิ่งบักยมมันเนี่ย ไปชอบบักยมบักยมอัปเดตบักยมบักยมน้อยใหญ่ๆบ่อันนั้นทงหน้าได้พาไปเก็บอันผักบุ้งเดี๋ยวจักมื้อก่อน ไปว่าบักยมบักยมงาสิหักเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ดอกแค่เด้อ ต้นดอกแค่หน้าเพ่ว่ากำลังอันดองอยู่จ้ะ กำลังเฮ็ดดอง ดองเบิ่ง ว่าสิเป็นจังไดเด้อบ่ได้ทายจ้ะ รองไอ้นั่นดองไอ้ดอกแค่จ้ะดอกแค่หน้าแค่หน้า
ข้างบนน่ะมันแก่แล้วมันเป็นเหลือง
ผมบักยมพอ โอ้ยสะออนบักยมโอ้ยหมากับพ่อหมา โอ้ยเบิ่งบักยมพี่น้องจ้า เป็นโงนเป็นโงนอยู่พุ่น บักยมเลยจ้ะบักยมเลยจ้ะ
ไม่ต้องต้อนน้ำไม่แพ้
ไอ้ยะ ดกคักจ้ะบักยมจ้ะ
ยิ่งอยู่จะหากัน
เนี่ยสิฮักเลยนี่ นี่เบิ่งเอานี่ จ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งเอาจ้ะ งมนะคะ บ่แม่นว่ามาอีหยังอื่นเด้นี่มายมเด้อค่ะนี่ เบิ่งเพิ่นสิฮักเลยพี่น้องจ้ะงากิ่งสิฮักล่ะ
ตัวอย่างอ่ะ
นี่เมื่อสิสูงสิหยังเด้นี่ อ่ะน้องฝนถ่ายรูปให้น้องฝน อ่ะ
อยู่ต่ำๆ
เอาเปรตมายมให้ดูจ้ะ เมื่อว่าสิสูงสิหยังดีจ้ะพี่น้อง ตำตำได้คักแล้วสิแซ่ สิรองนะพี่น้องแล้วเฮ็ดสิรองปากหรอก มันบ่แม่นสิว่าหน่อยๆได้ปีนี้นะ ลูกคักลูกแน่บอกนุ่มยี่สิบสี่วันไผว่าเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย เป็นตลอดจ้ะ
เดี๋ยวเขาก่อนที่เรามันเขาก็ไปเก็บ
อืม ผลมึงแน่ถั่ว จากคลิปนี้ก็มีหยังใดได้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปมาสาระพากินแพรวาน้องเนาะน้องเถอะวงคลิปแพรวาของผมคงจะเรื่องเรื่องเก่าหน้าจ้ะอย่าเจ็บไปไข่มันใส่ได้ได้ จุบจุบบ๊ายบายจุบจุบจ้ะพี่น้องจ๋าเอา
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนมึงก็ถ่ายรูปก่อน เอาไหม หนึ่งสองสาม อืมไป